สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ลองของครับลองของ มาช่วยแล้วครับมาช่วยครับไม่หนีนะครับไม่หนี บอกว่าอย่าเล่นกันระบบอย่าเล่นกันระบบ มึงเอาเด้อเพื่ออยากได้ เปลี่ยนมันแล้วซะ ไป เอาโซ่ไม่ลงมาโหลด เปลี่ยนแม่นค่านี่แหละ เปลี่ยนแล้วก็แล้วดอก เอาไล่ไหน ดึงหุ่นไปบ่ สิตอกไล่ไหน โซ่พ่อบ่ หินก้อนนั่นบ่ ไหมออกเด้อนี่หินก้อนนี่ มึงอย่าจื้อมึงแน่นี่ ไปเอารถคีบมันหยุมออกเด้อนี่ ก่อนตีไปแท็กมันมาเด้งออกบ่วะ ฟาดออกวะ
ตีไปแท็ก
ฟาดไปแท็กมึงไหม เออ ที่บอกก่อนบ่นั่นน่ะเด้งเอาเลย
เฝ้าเหยียบมากบ่นี่
โอ้ยางเร็วเลย80บ่ได้จงเลยวะ ยานมุนี่ใส่โซ่ก่อนนะ บอกว่าจะเฝ้าใส่แล้วมาถ่ายคลิปก่อนมา ฮะ ไปหาเปลี่ยนล่มแล้วว่าเบิดอำเภอบ่มีล่มไหม
เอ้าอยู่เหนืออยู่ร้านเจ๊อยู่ข้างกันเลย
โชคเจริญไหม
บ่อยู่หมอพัก
หมอพักนี่
แม่นะ
นี่ว่าถังร่มขายถังร่มตั้งเนี่ยเปลี่ยน
โอ้ยพอดีแหละบ่ได้ เอออย่าไปเรียนแบบเขาเด้อหนุ่ม
โอ้ต้องฝึกปฏิญาณ
มีแต่ขั้นสูงผสมประกอบเลยนะ
ปฏิญาณเป็นบัตร มีลายจำอาจารย์ดาวเห็นก่อน มือจากไหน
เจ็บอยู่
เดี๋ยวไปกันเอาวะ ยาวปัดเลยประมาณกว้าง
สู้ไหมตั้งแต่เป็นรถเฮ้ย นุ่มมันไก่ได้นุ่มนี่ พอต่อป่ะนี่
แน่น
ไอ้ว่าสูไหมมาไปเกี่ยวให้สูไหม ยากคือเก่าเนาะ ค่ารู้เลยคือเก่าเลย อู้สู5,000ไรเลยเบิ่งเลย หามาได้แล้วนี่
มันหนาบอกเลยบอกว่าจะได้ขาดคำเลยมัน
อู้แค่
ยังไงบอกปั๊บเรียบร้อยเลย ไม่ได้สองเม็ดยังไม่ได้เลย ได้เลย
แล้วครับ มาแล้วครับปลาดาวครับ นี่บางที ถ้าให้มันเปลี่ยนเนาะ หมายถึงว่าถ้ามันเปลี่ยนนะ ถ้ามันไม่รกมันไม่มีหญ้ามีอะไรอ่ะ เฮาสิแนมเห็นหินง่าย เราจะมองจากหินอย่างเงี้ยเราจะไม่เหยียบเราจะหลบนี่สภาพหินแบบนี้ อันตรายทำให้โซ่ขาดได้ นี่ให้มันหกครับมันมีแต่หญ้ามีแต่เครือ เหมือนว่าอะไรมันไม่สะอาด มันทำให้มีอุปสรรคในการมองเห็นมันแนมบ่เห็น ก็คือปีนเนี่ยคือเหยียบแล้ว เอียงหน่อยนึงมันก็พลิกหักแล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่แหละเขาก็สู่ปะเนี่ยเนาะ ทั้งเครือทั้งหิน ก็อยากจะบอกว่าราคาเดิมนะครับเราไม่ได้คิดเพิ่มนะเราคิดราคาปกติ ปีที่แล้วผม ทั้งหินครับขี้ตมครับ ขาดในขี้ตมเลย ขาดนี่ตมเลยเล่นน้ำเล่นตมเลยใส่กันสองคน สามกับเมีย ปีที่แล้ว เอกเอกเอก สลักแต้มไว้บ่นะ
ข้างนี้แต่ มันหลุด
เอาหลายเที่ยแล้วบ่เด้
บ่เปลี่ยนแต่อยู่เออหนูว่ามันสิขาดแล้วก็เลยเปลี่ยน
แล้วก็แต้มเลย
ตีบ่อยู่ในสลักตรง
เฮ็ดจังได๋ ได้เจาะออกบ่
ยัดเราออกมา ข้างเดียว ข้างนั้นออกแล้ว
ซื้อมาเด้อซื้อมาหลายๆเลยนี่ ซื้อมาลุยป่าหินนำกัน นี่จะพาแคทออก นี่มีอยากพันไรบ่เป็นนี่หืมสิย้ายรถหนีนะ <laughs> เฮ้ย ผู้ใดอยากได้แนว อันนี้ป๋าให้หินฟรีนะครับ ผู้ใดอยากได้หินไปถมเฮียนเฮ็ดกันน้ำไหลนี่มาเก็บเอาในไฮ่เลย ฟรีครับฟรีเบิดแปลงเลย ก็นี่คืออุปสรรคของเราครับ มันบ่แม่นว่า บางคนก็ว่าเลือกงานเลือกหยังแปลงหินแปลงหยังบ่อยากลงก็ตามสภาพครับตามที่เห็นนะครับ เฮาก็สู้ให้จนปานนี้ล่ะ รถเสียหายรถพังเฮาก็รับผิดชอบเองนี่แหละครับ กับเราไม่ได้โทษใครนะครับเราไม่ได้โทษใครแต่เราจะรีวิวหน้างานเรา ว่าเราเจออะไรบ้าง มันบ่แม่นใครเลยสูเกี่ยวมือหนึงได้เท่านั้นเท่านี้เพิ่นว่า บ่เบิ่งตอนเขาเฮ็ดเนี่ยเนาะเอา ให้กำลังใจเสี่ยเบนซ์ครับ เก่งครับนี่รถคันนี้ เด็กอายุ30เองได้ขนาดนี้มีขนาดนี้ครับ รถเกี่ยว3คันเนาะ เก่งครับ ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ ส่งเงินมาซื้อรถ เกี่ยว3คันแล้ว เอาพวกเรามาช่วยเก็บนะครับ เออเขามีแนวตอกโซ่แล้วเนี่ย เจียบ่ ไม่เป็น ต้องเจียบ่ ไม่สิตอกสวนออกเลย เจียตอกสวนนี่กันยังว่าเชื่อมมา
บ่
วันนั้นแหละ
สลักไหมแต้มไหม
ก็วันนั้นแหละที่เราเชื่อมกัน
อี
คนละอัน มันมีสองขอด้วยนี่
คนใส่ไปก่อน
อ่ะเอาครับ